เรียกว่าเป็นข่าวคราวที่สังคมให้ความสนใจมากๆเลยทีเดียวกับกรณีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ซึ่งหลังจากที่นางพนิดาซึ่งเป็นแม่ของแตงโมนะคะ ได้ออกไปเปิดเผย ผ่านรายการโหนกระแสบอกว่าให้อภัยปอ 100%แล้ว แต่สำหรับกลุ่มเพื่อนแตงโมแม่ยังไม่พอใจเกี่ยวกับประเด็นสถานที่จัดงานศพ โดยชี้ว่าก่อนจะให้ข่าวอะไรควรจะถามแม่ก่อน จะพูดอะไรต้องขออนุญาตแม่ก่อนทำให้ต่อมาทางแอนนาประกาศขอถอนตัว และสำหรับความคืบหน้านะคะพุดเดิ้ลหนึ่งในกลุ่มเพื่อนสนิทของแตงโมได้โพสต์ Facebook ระบุว่าอีกหนึ่งสิ่งที่เสียใจมากคือ เจ้าภาพที่ติดต่อจะมาช่วยงานขอถอนตัวออกไปทั้ง 4 เจ้า พี่โมหนูทำเต็มที่สุดความสามารถแล้วนะ โพสต์ดังกล่าวนำมาสู่การตั้งคำถามว่าเจ้าภาพที่ขอถอนตัวออกไปนั้นรวมถึงเอ ศุภชัย และนางเอกสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อด้วยหรือไม่ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับประเด็นนี้ป้าตือได้ยืนยันในคลับเฮาส์แล้วว่า หลังจากโทรคุยกับเอ ศุภชัยและอั้มพัชราภาโดยทั้งคู่จะยังคงดูแลงานศพของแตงโมเหมือนเดิมนะคะ เราก็มาอัปเดตว่าอั้มพัชราภากับพี่เอ ศุภชัยนะคะเขาก็ยังเป็นเจ้าภาพดูแลงานศพของแตงโมเหมือนเดิมนะคะ